สวัสดีครับผม คนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูแซ่บๆ กับครัวเถียงนาอีกแล้วครับ ครับ กำลังสิเฮ็ด
ครัวใส่เขียงเลย
บ่ นี่ครับ สิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวครับผม มีวุ้นเส้น มีเส้นหมี่พร้อม แล้วก็เส้นเล็กครับผม ผัก เตรียมไว้เรียบร้อย
ไฟ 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 ไฟนี่
ลูกชิ้นก็
มันเรียงกันเลย
เป็นลูกชิ้นเนื้อสดครับผม
ชิ้นหนังครับผม
ชิ้นหนังใส่กันเลย
กับภาพยนตร์
30 กีบพร้อม แหมครับผม รากผักชี เครื่องพะโล้ครับผม บัว เครื่องพะโล้ ฝนก็ล่ำลงมา มื้อนี้มาปลูกมันครับผม ปลูกมันกับพี่แอบกับบ่าวภูมิครับผม บ่าวเขาใหญ่ เอ้า ฝนตกแล้วครับ ฝนตกลงมาแล้ว ฝนตกลงมา หำคลองมันผมบัดทีนี้ อ้าว ยามไม่ตกก็คือว่าตก ยามสิปลูกมันคือมาตกใส่เนาะบาดทีนี้ครับ นะ ผมจะลวกก่อนครับ ลวกนี่ครับ แนวลวกผมก็เลย แนวลวกเส้นลวกนี่
เอ้า เดี๋ยว ไม่ใช่ ใช่ มาบวก
ลวกอันนี้ก่อนครับ โอ้ น้ำซุปผมคือได้การใช่ปะ นะครับ ลวกเส้นครับผม ประยุกต์เอาครับ แล้วลวกเส้นไปเลย นั่นเด้ มันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วตัวบาทที่นี่ บ่าวภูมิเอาจักบาท บ่าวภูมิเนี่ย เอาพิเศษบ่เนี่ย ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆ ครับผม ร้านอยู่เถียงนาครับ หาบักงิ้ว หายางมาแลกเอาเด้อครับเด้อ อันนี้อยากกินแซ่บๆ ครับผม หามาแลกเอา บ่ต้องเอาเงินมาครับผม หาบักงิ้วกับยางมาเป่าแข่งกันครับผม เดี๋ยวผักใส่ทีหลังครับ นั่นดิ มันก็เป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วตัวเนี่ย นี่แหละครับ ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆ ก๋วยเตี๋ยวเถียงนา จะเฮ็ดดีคือยังอยู่ร้านก็บ่ได้นะครับ แต่ว่าคุณภาพคือกัน เดี๋ยวจะเอาน้ำใส่ครับผม นี่แหละครับ ทีมงานปลูกมันในมื้อนี้ครับ นี่แหละ <laughs> เฝ้ายิ้มก่อนเด้อ ก๋วยเตี๋ยวแล้ว มีพิเศษอยู่เด้อ เอาอยากใส่ลูกชิ้นใส่อะไร เดี๋ยวจะเอาน้ำใส่
การเอาน้ำใส่ให้ทุกคน
ไม่ต้องใส่หลาย ใส่นิดเดียว
อ๋อ
เอาออกมาให้หยังออกไป
ว่าสิใส่ให้เบิ่ง <laughs> นี่ กินแบบนี้แหละครับ บ้านๆ น้ำใสหน่อย เรียบเลย นี่มันเปิดแบบบ่
นิดหน่อยละ นิดเดียว พอ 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 โอ้ ว่านิดหน่อยมันยังไหวอยู่
เอาใส่ลูกชิ้นเอาเลย ลูกชิ้น หนังลูกชิ้น
ขึ้นเลย เนี่ย นี่มันวัดตัว
ลงไปหมด สวย
ลงไหนอ่ะ ลงรถ ตัวนั้นลงรถ
นี่ลง
ไปอยู่ลงรถ บ่ค่อยเงินหลายปานใดดอก เขาไปเที่ยว นอนบ่แล้วก็ออก
เดี๋ยวคนบ่มีเครื่องว่ะ
นี่บ่มีก็ยัง บ่ได้เฮ็ดเวียกจังอยู่ได้
น้ำตาลก็คือเด้อ น้ำตาล
เอาเดียว
ทำไมไม่ได้ที่หลังเลยนะลูก ไม่ได้ ขั้นเบ็ดกบมากกัน เบ็ดไม่ตะเกียบกัน
นี่ครับหอม เครื่องปรุงนี่นะ เอ๊ะต้องปรุงมากๆ กันนี่
นี่หยัง
โอ้โห
นี่นะ
โอ้ ได้แล้ว
นี่เที่ยง
นี่ครับ
นี่เที่ยง
บ้านเป็นก๋วยเตี๋ยว
น้ำหมอแซ่บ่นี่ถูกคนบ่
ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆ แล้วครับ น่ากินบ่
เอาไป
มาพุ่มใส่กันเด้อ เฮ็ดบุญ
กลาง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 
โอ้ หอมเลย โอ้ ฝนตกมาแล้วครับ พอดี ห้องมันเลย ค่ำแล้วล่ะ
อยู่กันแล้ว
ก็เอาน้ำมาเปลี่ยน
คือกันว่า ผู้มักน้ำก็บ่มักน้ำ
นี่เหรอ ใช่ไหม
ผมมันก็อืดทุกวันล่ะ
โอ้ มันแข็ง
ไว้
กินดูบ่ ไม่กินไปนั่นแหละ
โอ้
มันสิกินบ่ได้
เครื่องปรุงนี่ เพิ่มน้ำมันหน่อย นี่ดิ บ่ได้อันนี้
มาม่า
มาม่า
มันยำ มันต้องยำ
ร้อนๆ บ่
ร้อน
โอ้
ยังไงเดี๋ยวว่า ร้อนเดียว ร้อนเดียว มันจะใส่มันจะแข็ง มันจะเอาปาก
โอ้ย กดมาก็ได้หลาย ว่าจะไปอยู่ตรงหมดอ่ะ
งาม
นี่ก็เขาก็ยังกับป่าเขาตรงสองกับสอง นี่ยัง
ลงมันสะเนาะของเขา
โอ้ได้การครับ ก๋วยเตี๋ยวมัน
ลงอี
นะครับกับบรรยากาศฝนตก ตรงไทยตรงหน้าเนาะโอ้ได้การได้ครับ เถียงนา อ้าวกระจกข่อยเอาลงข้างเนาะ
ไม่ยึดร่องมันเขา
เสียบเลย เมื่อนี้ว่าปลูกมันครับผม ไปเห็ดก๋วยเตี๋ยวกินเที่ยง พอดีฝนตกมาพอดีครับ
มันอ้อยมันน้ำยาวะมันไหลเดินน้ำมา ไอ้มันงูอยู่มัน
บ่าวไส้ครับบ่าวเดี๋ยวเพิ่นไปขุดมันครับเมื่อนี้ได้พี่แอบบ่าวพูดมาซอย
แต่ว่ามันตกกว่า
งามเนาะ
นะ
ก็เลยเขามาห้าเลยจ้ะ
โอ้ หน้าไม่แหลมใหญ่หน้าไม่ดีขึ้น
น่าจะเลยสองสามให้ สองให้
ทำไมใหญ่ร่างโน้นในงามของใส่
ว่า เดี๋ยวไปใส่เนาะ เบื้องนู้นบ้านเจ้าหนาไว้ เอาหนาเพิ่นเนาะ
มันยากเลย มันยากเกินไปมัน เนี่ย หมู่บ้านได้วัดแล้วน้ำบ่
น้ำมาที่เจ๊
โอ้ยยามมัน
น้ำมา
บ่ตกดอกเฮาทางเฮาไว้ไง
น้ำมาต่างหาก
ทางเดินมันตกมันมากคือเก่าเลยมันยังขึ้นเนาะ มันก็นึ่งขึ้นน่ะ มันเลย ย่าน้ำยัง แต่มันซื้อดินไปถมเนี่ย ผม
น้ำเขา
น้ำไหลลง
พื้นบ้าน
ตัวใส่แล้วก็เอาดินลง
เป็นไงครับ เป็นไงก๋วยเตี๋ยวบ้านๆ
หาได้เบิดอยู่
โอ้ แล้วพวกแม่นเราจ้างเบิดทุกคันหรือว่าอยู่รอนว่าเขต
ขึ้นไปอีกดันเอาดอกว่า
ดันเอาเด้อ พอดี เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งการปลูกมันครับผม พอดียก บ่าวภูมิยกคูมันไป
อย่าไปถ่ายคักหลาย อย่าขายเขาเจ้า
เอา จะได้รู้ว่าเขาปลูกมันมื้อใดเด้ แต่มื้อที่มาปลูก มันสิมีเวลาบอกความได้ว่าปลูกมื้อใด
เออ ว่า
เอาผม เอาอีก 10 บาทครับผม โอ้ 20 บาทปุนละวัน
โอ้ ลั่นเลยนี่
ดันเลย
นี่กลุ่มเสียมันได้บ่
เอ้ย จะเฝ้ากลมก็ได้ติ
อิ่มคักเนี่ย
ข้าวเดียว
ฮะ
โอ้ย ข้าวเดียวนี่ไม่ใช่
ข้าวเดียวมันจะย่อย ข้าวเดียวใส่อยู่แล้ว ใส่เขาหลายมันแล้วก่อน ยังไม่ใส่
เป็นไฟมันยังไงมันจะยาก
ใส่เขา ตำแจ่วต้ม ลวกหน่อไม้ครับ บวกบวบบัว
เป็น
งาน
ฉีดยามาเป็นนี่เรื่อง
ยอดบ่ครับ นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆ ไปเลย แต่ว่ามันบ้านๆ นะครับเนี่ย
โอ้ละบ่เบิดดอก ไข่แตก ไข่แตกก็ไปตายเลย มันสิปวดขา มันทุราแล้วก็คือ ไม่ใช่ว่าต้นนี้หน่อยก็หัวบ่หลายเลย แต่ว่าหัวใหญ่ มันบ่เสียหญ้า
สามแก้วครับ
เอาบ่เบิด
นี่นะครับ ในอยู่ในกิน ไฮไลท์คือก๋วยเตี๋ยวครับผม เนื้อสด
โอ้ย
ลูกชิ้นหนัง ลูกชิ้นใน
มันก็จะตัดออก
พร้อมครับ
ผักขี้ริ้ว ตัดลำออก ลำออก แล้วงัดขึ้นเนาะ
ถือเอาเบิด เดี๋ยวนะครับ ถ้วยนี้ก็ได้ เบิดสอง
โอ้ย หัวกองเนี่ยอยู่
คักอยู่ คักอยู่ ฝนก็เซาพอดี ตกกับช่วงกินพอดีครับ ได้บรรยากาศคัก แล้วครับผม มาเด้อ มาเสียบมันซอยในเธอครับเด้อ ต้องการพนักงานหลายอัตราครับผม บ่าวไส้กับบ่าวหนุ่งว่าสิมาซอยกับพอดีติด เขาจะไปกวนมันครับผม ได้เลยไปให้พี่แอบกับบ่าวภูมิมาซอยครับมื้อนี้ นี่ครับ ซุ่มใหญ่เรียบร้อย ฝนตกมาใส่พอดี ขึ้นคูไว้ ใหญ่ ครับ เสียบเลย บ่ต้องเอาลงเลิกปานใดก็ได้ครับ มันจะเกิด เก่าช่วงนี้มันดินชุ่มดีนะครับ พอดีฝนตกใส่ นี่ครับ ผมปลูกใส่พองบักม่วง ให้บ่าวภูมิมาเป็นคนขับรถไถให้ครับ ก็จึงรอเบิ่งการเจริญเติบโตอีกครับผม ติดตามไปเรื่อย มื้อนี้ก็เป็นมื้อปลูกครับผม วันที่ 15 เดือนกันยายน แต่วันที่ 20 ที่ผมสิไปถวายต้นดอกเงินครับผม จั่งว่าฟ้าวปลูกให้มันแล้วครับผม มื้อนี้ก็ลางานมาปลูกแล้วครับ เพราะว่ามาเบิดมื้อ บ่าวภูมิก็เข้าเมียแล้ว เพิ่นไปไถไฮ่อีกอยู่ เพิ่นมาขับรถไถซื่อครับ มายกคูมันให้ซื่อ พี่แอบกับเมียฮับลูกอยู่ครับ เดี๋ยวผมก็สิพาเสียบมันก่อนครับผม อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนเด้อครับเด้อ นี่ก้มหน้าสู่ดินครับ บัดทีนี้ หลังขึ้นฟ้าหน้าสู่ดิน นี่ครับ ฝนตกเซาแล้วก็แดด บัดทีนี้ ยามคนสิเฮ็ดเวียก เฮ้ย คักอยู่ดอก ครับผม อยู่ดีมีแฮงกันทุกคน อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย สวัสดีครับ เดี๋ยวรอติดตามด้วยครับเด้อ ที่เอฟซีที่ร่วมทำบุญนำกันครับผม ที่เป็นเอฟซีอยากมาร่วมสร้างอานิสงส์นำกัน เดี๋ยวรอติดตามครับ เพราะว่าต้นดอกเงินกะบ่าวไทบ้านยังได้ใส่ต้นอยู่ เดี๋ยวจึงรอชมรอเบิ่งบรรยากาศครับผม สวัสดีครับ